สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่รักทุกท่านนะครับ รวมถึงมิตรรักนักอ่านหนังสือนะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวสั้นๆนะครับสำหรับหนังสือเรื่อง My Idol จับมือไว้แล้วตายด้วยกัน ของคุณภาคินัยครับ เป็นหนังสือผลงานเล่มหลังๆนะครับ น่าจะเป็นเล่มล่าสุดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ พิมพ์ครั้งที่สองเมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ เรื่องราวอย่างปกเนี่ยอ่านี่เป็นหนังสือเล่มแรกและเล่มเดียวในรอบปีนี้ที่ผมซื้อมาเลยนะครับ ดูอีกที ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่านี่คือหนังสือที่เล่าเรื่องล้อเลียนกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ซึ่งเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ โดยเรื่องย่อประมาณนี้นะครับ My Idol จับมือไว้แล้วตายด้วยกัน อันนี้มันเพลงพี่เบิร์ดชัดๆเลยนะครับ <laughs> อ่ะ ไม่ทราบว่าคุณแอมเกิดทันด้วยหรือเปล่า <laughs> ผลงานของภาคินัยนักเขียนนวนิยายแนวสยองขวัญรุ่นใหม่ ที่นักอ่านชื่นชอบ และเรื่องราวระทึกขวัญของไอดอลสาวที่หนุ่มๆหลายคนอยากจับมือแน่มีเรื่องงานจับมือด้วย ลุ้นที่สุดคือคนอ่าน สั่นที่สุดคือหัวใจ และละสายตาไม่ได้แม้แต่บรรทัดเดียว ไม่มีใครรักเราได้ทั้งโลก มีคนเคยกล่าวไว้และยังใช้ได้จริงในทุกยุคสมัย แม้แต่กระทั่งไอดอลสาวสวยของวง Toffee Eye เกิร์ลกรุ๊ปอันดับหนึ่งของเมืองไทย ลันลาบาย ที่ดูเหมือนว่าจะมีแต่คนรักและชื่นชม แต่ความจริงแล้วคนเกลียดก็มีไม่น้อยเช่นเดียวกัน งานวันจับมือครั้งล่าสุดมีชายไม่ประสงค์ ดีกระชากผมเธอด้วยความโกรธเกลียดพร้อมทั้งสาปแช่งว่า ต่อไปนี้ชีวิตมึงจะชิบหาย ชีวิตมึงจะมีแต่ความตายตามติดเป็นเงาตามตัว ตามคำสาปแช่งของกู ไม่อยากจะเชื่อว่าในยุคที่โลกพัฒนาแทบตามไม่ทัน คำสาปแช่งยังมีอยู่จริง หลังจากวันนั้นระบายเหมือนรอดเหมือนกอดคออยู่กับความตายที่ตามติดเป็นเงาตามตัว มันไม่ใช่อุบัติเหตุ ไม่ใช่เธอคิดไปเอง สิ่งที่ทำให้เธอเกือบสิ้นชื่อ มาจากคำสาปแช่งเป็นแน่แท้ แต่จะหยุดมันได้อย่างไรเล่า เพราะเมื่อคำสาปแช่งถูกสั่ง มันจะรอจนพลาดพลั้งแล้วพรากเอาชีวิต วิธีเดียวที่จะตามหาตัวชายคนนั้นให้เจอ และขอให้ถอนคำสาปแช่งให้ แล้วจะไปตามหาเขาที่ไหนล่ะ จะทันก่อนถูกลมหายใจสุดท้ายเอาออกไปหรือไม่ กว่าจะได้มาเป็นไอดอลมันไม่ง่าย เธอจะไม่ยอมตายเพราะคำสาปแช่งของคนจันไรคอยดู จ้องตาฉันไหมให้ห้าวินาที กอดฉันไหมฉันไม่หนี สี่วินาทีเพียงเท่านั้น หอมแก้มฉันไหมแก้มฉันหอมให้สามวินาทีก็แล้วกัน แต่หลังจากนั้นต้องจับมือไปตายกับฉัน เวลาที่ให้คือนิรันดร์กูกับมึง อันนี้เป็นคำโปรด้านหลังของหนังสือนะครับ อ่ะ สรุปดีกว่า อ่า หนังเรื่องนี้ หนังสือเล่มนี้เนี่ยครับ ก็อย่างที่บอกคือล้อเลียนกับวงเกิร์ลกรุ๊ป บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ว่าด้วยตัวละครที่ชื่อลัลลาบายที่เป็น อ่า center ของ วงนะครับวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ชื่อว่า Toffee Eye นะครับโดยมีบรรดาทิวลิปหรือโอตะนะครับ ตามที่จะไปเชียร์ตามที่จะไปเย้ยวเย้ยวตามที่ไปงานจับมือนะครับ ความ น่าสนใจของมันก็คือหนังคุณภาคินัยพยายามที่จะรวบรวม เชอปรางหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่าออนอุ๋งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเข้ากับตัวละครที่เป็นพริตตี้ชื่อดังที่เสียชีวิตอย่างเป็นปริศนานะครับซึ่งก็คือลัลลาเบลนะครับ โดยรวมจาก บี เอ็น เค กับลัลลาเบลก็เลยกลายเป็นน้องลัลลาบายแห่งวง Toffee Eye นะฮะ น้องท็อปน้องลัลลาบายเนี่ย ถูกคำสาปแช่งในงานจับมือซึ่งมีผู้ชายคนหนึ่ง ท่าทาง ดูไม่ประสงค์ดีแล้วก็ดูมอมแมมเซอะเซอะ เบอะเบอะดูแบบอันตรายดูน่ากลัวนะครับลัลลาบายก็ไม่ยอมจับมือด้วยแล้วหลังจากนั้นผู้ชายคนนั้นอ่ะก็จิกหัวลัลลาบายนะฮะแล้วก็สาปแช่งว่าชีวิตมึงจะไม่มีทางดีชีวิตมึงจะต้องเจอแต่ความตายความพินาศนะฮะหลังจากนั้นนางเอกของเรื่องก็คือลัลลาเบลเอ้ยลัลลาบายเนี่ยก็ต้องเจอกับเหตุการณ์ประหลาดพิศวงหลายครั้งที่ทำให้เธอถึงแก่ความตายได้ไม่ยากนะครับอย่างเช่นรถเกือบชนฝูงฝูงผึ้งปริศนาหรือว่าเงาอาถรรพ์หรือว่า เอ่อความฝันที่ดูเหมือนความจริงมากนะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับทำให้เธอเริ่มสุขภาพจิตเสียขึ้นทุกทีทุกทีสุดท้ายเธอก็ต้องพยายามออกตามหาว่าใครเป็นคนสาปแช่งเธอหรือว่า เรื่องของคำสาปแช่งเนี่ยมันมีจริงหรือเปล่าแล้วก็เรื่องของอาถรรพ์สิ่งลี้ลับที่เหนือธรรมชาติเนี่ยมันจะสามารถทำให้เธอตายได้หรือเปล่านะครับ ในความรู้สึกแวบแรกนะครับแม้ว่าจะเป็นหนังสือที่มีอารมณ์ร่วมสมัยแล้วก็มีประเด็นที่ค่อนข้างจะลึกลับซับซ้อนนะครับ หนังเล่มหนังสือเล่มนี้เนี่ย อารมณ์แรกที่อ่านไปประมาณครึ่งเรื่องเนี่ยก็มีความรู้สึกว่า คือนางเอกเนี่ยเชื่อถือแน่ๆว่านางเอกโดนสาปแช่งโดนคำสาปโดนไสยศาสตร์โดนอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งมันเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติแต่ทำไมตัวละครถึงไม่คิดที่จะไปเข้าวัดเลยไม่คิดถึงพระเลยไม่คิดถึงหมอดูพ่อมดหมอผีอะไรอย่างเงี้ยคือไม่คือ เขาพยายามที่จะตามที่ต้นเหตุว่าใครเป็นคนทำเธอแต่ไม่พยายามหาทางที่จะแก้ไขด้วยคือเขาโดนไสยศาสตร์แต่เขาไม่พยายามแก้ไขด้วยไสยศาสตร์นึกออกไหมฮะอันนี้เป็นความคิดของอาจจะเป็นคนรุ่นใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจซึ่งก็เป็นคนรุ่นเก่าหรือรุ่นเราหรือรุ่นอายุสี่สิบห้าสิบอัพเนี่ยถ้าโดนแบบเนี้ยอันดับแรกที่ต้องคิดนะฮะคือถ้าเกิดโดนครั้งสองครั้งเนี่ย ต้องคิดแล้วไปวัดดีกว่าไปหาพระดีกว่าไปหาคนที่มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์หรือว่า คนทรงพ่อมดอะไรต่างๆที่สามารถจะตอบโจทย์ตัวเองได้เนี่ยเขาต้องไปหาก่อนและก่อนที่จะไปตามหาคนที่ทำซึ่งคนที่ทำเนี่ยโอกาสที่จะตามหานะมันมีความ มีความโอกาสที่จะตามได้ค่อนข้างยาก น่าจะยากถึงยากมากอะครับ มากถึงมากที่สุดเลย ที่จะไปตามหาคนทำตามหาหนึ่งคนในในทั้งประเทศเนี่ย ใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักชื่อไม่รู้จักหน้าตาเนี่ย แต่ตัวละครเนี่ยพยายามที่จะไปตามคนคนนั้น คือเหมือนกับงมเข็มในมหาสมุทรน่ะ ซึ่งดูเหมือนมันโอกาสที่จะเป็นในความเป็นจริงเนี่ยโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นจริง ๆ มันทำได้ยาก ยากเกินความน่าเชื่อถือว่าทำไมคนที่คิดถึงเรื่องลี้ลับไสยศาสตร์ถึงไม่พยายามหาทางแก้ปัญหาด้วยไสยศาสตร์อีกจุดหนึ่งนะครับ หนังสือของภาคินัยเล่มนี้เนี่ย ถ้าพูดตรงๆเลย บันเทิงน้อยกว่าเล่มก่อนๆนะครับอ่าไม่ใช่ว่าไม่สนุกนะฮะมันก็อ่านสนุกในประมาณหนึ่งเรื่องนี้ผมเป็นหนังสือของภาคินัยที่ผมใช้เวลาอ่านนานที่สุด ปกติหนังสือของภาคินัยผมใช้เวลาอ่านประมาณ สองสาม วันโดยเฉลี่ยไม่น่าเกินนี้ครับบางเล่มก็อ่านรวดเดียวจบนะฮะแต่เล่มนี้อ่านเป็นอาทิตย์เลยอ่านเป็นอาทิตย์อาทิตย์กว่าด้วยอ่านทีละตอนทีละตอนซึ่งปกติถ้าเป็นหนังสือที่มันสนุกมากเนี่ยเราจะอ่านรวดเดียวแบบคืออ่านแล้ววางไม่ได้นึกเคยเคยเคยนึกถึงอารมณ์ คนอ่านหนังสือแล้วแบบวางไม่ลงไหมฮะหนังสือของพวก จอห์นลิเชอร์หรือแม้แต่ดาวินชีโค้ดหรือว่าแม้แต่พวกดังๆนะครับคนไทยแม้แต่หนังสือเล่มเก่าๆของภาคินัยเองก็ถือว่าอ่านสนุกกว่านี้เล่มนี้ผมให้สามดาวนะครับแต่ไม่ใช่ว่ามันไม่สนุกนะฮะมันก็อ่านได้เพลินในระดับหนึ่งเล่าเรื่องค่อนข้างเรียบง่ายค่อนข้าง ค่อนข้างใส ค่อนข้าง ค่อนข้างโลกสวยนิดนึงแล้วก็หนังไม่ dark เท่าที่ควรจะทำได้นะครับแล้วก็ปกติภาคินัยเนี่ยเป็นเรื่องขึ้นชื่อในเรื่องความเป็นเจ้าพ่อการหักมุมเขย่าขวัญสยองขวัญนะครับ เล่มนี้อารมณ์อารมณ์สยองขวัญอารมณ์เขย่าขวัญน้อยไปนิดนึงนะฮะแล้วก็อารมณ์หักมุมก็มีอยู่ประปรายแต่ว่าไม่ได้เป็นไฮไลท์เด็ดๆนะครับถ้าเทียบกับเล่มก่อนๆนะครับอารมณ์หักมุมมันหักหักกันแบบชยามาลานหักกันแบบโอ้โหหักแล้วหักอีกหักซ้ำหักซ้อนหักแบบหักเก้าสิบร้อยแปดสิบหักดิดกันแบบโอ้โห แต่บอกว่าโอ้โหนี่มันหักได้ขนาดนี้เลยเหรอมันหักกันขนาดนี้เลยเหรอแต่ว่าเล่มนี้ความหักมุมมีแต่ว่าหักมุมน้อยหักมุมไม่เยอะแล้วก็ไม่ได้ถึงกับคาดเดาไม่ได้ไม่ถึงกับคาดเดาได้แต่ก็ไม่ถึงกับคาดเดาไม่ง่ายคือจะบอกว่าคาดเดาพอได้แต่ก็ไม่ถึงไม่ถึงกับง่ายมากครับ ความบันเทิง อย่างที่บอกหนังสือราคาได้มาสองร้อยกว่าบาทก็ให้ความบันเทิงได้ประมาณหนึ่งก็ จะบอกว่า คือยังไงการอ่านหนังสือเนี่ยมันก็เป็นเสน่ห์นะครับเพราะว่าการอ่านหนังสือเนี่ยที่เป็นหนังสือที่เป็นสิ่งพิมพ์เนี่ยมันก็อ่านต่างจากการอ่านหนังสือในออนไลน์ต่างจากการอ่านหนังสือในเน็ตต่างกับต่างจากการอ่านหนังสือในอีบุ๊กอะไรเงี้ยเพราะว่าเสน่ห์ของการอ่านหนังสือก็คือการหยิบหนังสือขึ้นมาแล้วก็นั่งอ่านมัน ค่อยๆอ่านไปเรื่อยๆค่อยๆดูมันตัวอักษรแล้วก็ค่อยๆจินตนาการตามตัวอักษรที่เขาให้มาที่เขาเขียนออกมานะครับซึ่งคุณแอมเนี่ยเขาเป็นคนที่บรรยายตัวอักษรได้เก่ง คือการบรรยายตัวอักษรเนี่ยไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้นะครับการเขียนการเขียนกลอนการเขียนหนังสือไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้ เขียนกลอน กวีเขาก็เขียนแบบหนึ่งคนเขียนธรรมดาคนครูบาหนังสือเขาก็เขียนแบบหนึ่งคนอ่านคนเรียนเขาก็เขียนแบบหนึ่งการเขียนนิยายก็เหมือนกัน นักเขียนนิยายมือมือที่เป็นมืออาชีพมือโปรเนี่ยเขาก็เขียนออกมาให้แบบ จินตนาการเขาก็บรรเจิด แดนบราวน์นู่นนี่นั่นแบบเขาก็สามารถจินตนาการในสิ่งที่มันเหลือเชื่อในสิ่งที่มันคิดไม่ถึงออกมาเป็นตัวอักษรได้ถ้าเราเป็นเราธรรมดาเราก็เขียนแค่เขียนบล็อกไดอารี่มันก็ อารมณ์มันก็จะ การพรรณนาโวหารความบรรยายความ คิดซับซ้อนความจินตนาการที่ออกมาเป็นภาพเนี่ยคนเรายังไม่สามารถทำได้ดีเท่ากับนักเขียนนะครับซึ่งคุณแอม พิสูจน์ตัวเองมานานมากแล้วในการเป็นนักเขียนชั้นดีนะครับ ก็ชื่นชมทั้งที่คุณแอมเขาก็อายุไม่เยอะนะครับก็ติดตามทั้ง ทางสื่อโซเชียลแล้วก็ทางหนังสือครับอาจจะไม่ได้ซื้อทุกเล่มบอกเลยเพราะว่าไม่ค่อยมีตังค์เดี๋ยวนี้ร้านเช่าหนังสือก็ไม่มีแล้วอีกอย่างอารมณ์การเช่าหนังสือมันก็ไม่มันก็ไม่ใช่อ่ะเราไม่รู้นะ หนังสืออ่ะมันมันเป็นอะไรที่เราต้องซื้อมาอ่านนะครับซื้อมาอ่านเป็นของเรานะครับสมมติว่าอ่านจบแล้วเราจะเอาไปบริจาคหรือว่าจะเอาไปให้ หรือว่าจะเอาไปทำอะไรนะมันก็อีกเรื่องนึงเอาไปส่งต่อก็อีกเรื่องนึงนะครับ ส่วนตัวก็ถือว่าชอบในระดับหนึ่งอย่างที่บอกนะครับ My idol ปกติหนังสือของภาคินัยในยุคหลังๆเนี่ยครับช่วงประมาณ สองสาม ปีหลังเนี่ย ผมก็เห็นออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่าก็เวลาเดินไปถึงร้านหนังสือเนี่ยก็ไปยืนดูเออปกสวยดีหยิบขึ้นมาอ่าน เรื่องย่อก็น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่ได้หยิบติดมือกลับบ้านนะครับแต่เล่มนี้เนี่ย เห็นปกเห็นเรื่องย่อก็หยิบติดมือกลับมาบ้านแล้วก็เพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งความ hard sell ของมันนะครับจุดขายชัดเจนนะครับเรื่อง girl group น่าสนใจนะครับแล้วก็ตัวละครมีสีสันแล้วก็เนื้อหาคำโปรยเนี่ยเห็นไหมแคปชั่นนี่ก็สำคัญนะครับแคปชั่น จับมือไว้แล้วตายด้วยกันเนี่ย ก็ถือว่าเป็นแคปชั่นที่โดนนะครับการพาดหัวหนังสือการเขียน ชื่อเรื่องหนังสือ การดีไซน์ปกหนังสือก็มีส่วนในการทำให้คน สักคนหนึ่งหยิบหนังสือจากที่ร้านหนังสือแล้วก็เอากลับบ้านไปอ่านนะครับหนังสือเงินสองร้อยบาทเนี่ยเท่ากับ ดูหนังหนึ่งเรื่องนะครับดูหนังหนึ่งเรื่องเราก็เดินเข้าไปดูหนังสองชั่วโมงจบชั่วโมงครึ่งจบนะครับหนังสือก็อ่านได้เป็นวันเป็นอาทิตย์เป็นเป็นเดือนบางทีแล้วแต่คนนะครับมันก็ คือการซื้อความบันเทิง รูปแบบหนึ่ง ซึ่ง ไม่มีใครบอกได้ว่า แบบไหนจะดีกว่ากันบางคนอาจจะชอบเดินไปมิวเซียมอาจจะชอบเดินไปหอศิลป์ อาจจะชอบไปเข้าบาร์เข้าผับเข้าเข้าร้านเหล้า อาจจะชอบไปกินหมูกระทะ บางคนอาจจะชอบอ่านหนังสือบางคนอาจจะชอบซื้อหนังสือซื้อไปแล้วก็ไม่ได้อ่านก็มีนะครับ ก็ อยากจะบอกว่า อะไรที่มันทำแล้วมีความสุขทำแล้วมีความเพลิดเพลินก็ทำไปเถอะในช่วงโควิดอย่างนี้ เรามีความทุกข์มีความเครียดคุณภาคินัยเขามอบ วิธีคลายเครียดมาให้เราก็คือหนังสือเล่มหนึ่ง หรือหลายเล่มนะครับก็ช่วยกันอุดหนุนหนังสือดีกว่านะครับเพราะว่า ตอนนี้อย่างที่ทราบวงการสิ่งพิมพ์มันก็ใกล้จะตายแล้วนะครับส่วนใหญ่คนเราก็สไลด์กันแต่มือถือดูกันแต่มือถือ ทุกวันนี้อยู่ในบ้านทุกคนก็ก้มหน้าก้มตาแต่มือถืออ่านข่าวจากมือถือ อ่านอ่านสื่อนู่นสื่อนี้แม้กระทั่งทีนี้หนังยังไม่ไปโรงหนังเลยยังเปิดดู spoil หนังในมือถือ spoil หนังคืออะไรคือการเล่าหนังโดยมุมมองของคนคนเดียว แล้วก็เล่าไปเล่าไปเรื่อยๆเล่าไปเรื่อยๆ เฮ้ย แล้วคนที่ดูเนี่ยคิดว่าเขาดูเหมือนดูหนังเหรออารมณ์ดูหนังกับคนเล่าหนังมันไม่เหมือนกันนะครับอย่างที่บอก ดูหนังเราตีความเราวิเคราะห์เราวิจัยเราได้รับความบันเทิงแบบนึงเราสามารถ ดูหนังซึมซับเสพ ศึกษาหรือแม้แต่ตีความต่างๆที่อยู่ในภาพยนตร์ออกมาก็ได้แบบหนึ่ง การฟัง ก็เหมือนคนตาบอดคุณคุณไม่เห็นภาพจริงๆคุณหลับตาแล้วคุณก็ฟังที่เขาเล่ามาจริงเท็จยังไงก็ไม่รู้ เป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เขาตีความถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วก็เชื่อว่ามันคือไอ้ไอ้เนี่ยมันคืออย่างนั้นเพราะว่าเขาเล่ามาอย่างนั้นก็เหมือนกับ เวลาคุณรู้จักใครสักคนหนึ่งแล้วก็มีคนคนหนึ่งเล่าบอกว่าคนเนี้ยเขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่คุณไม่ได้รู้แล้วเขาเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าแล้วคุณก็เชื่อว่า เขาเป็นอย่างเงี้ยเพราะอีกคนนั้นมันเล่ามาเฮ้ย ถามใจตัวเองก่อนว่าตัวเองมีสติสตังค์ดีหรือเปล่านะครับตัวเองคนเราสมัยเนี้ยบางทีไม่รู้จักกันแหละแต่เกลียดกันแล้วเพราะอะไรเพราะว่าคนคนนี้ก็คนนั้นเขาบอกมาว่าคนนี้นิสัยไม่ดี คนนั้นนะเขาบอกว่าไอ้เนี่ยเลวเราก็เชื่ออ้าวเรายังไม่รู้จักเขาเลยเราเรายังไม่รู้จักเธอเลย แต่เราเชื่อไปแล้วว่าไอ้คนนั้นดีไม่ดีเพราะว่าเราฟังเขามาว่าไอ้คนนั้นดีหรือไม่ดี การเล่าหนังการเล่าทุกอย่างก็เหมือนกันผม spoil ก็เหมือนกันผมเล่าหนังสือก็เหมือนกันรีวิวหนังก็เหมือนกัน ไม่ได้บอกให้เชื่อ ไม่ได้บอกว่าเป็นอย่างนั้นแต่บอกว่ามันเป็นความคิดของผมมันเป็นมุมมองผมว่าผมรู้สึกยังไงกับสิ่งนั้นสิ่งนี้หนังสือเล่มนั้นหนังเล่มนี้หรือว่า สินค้าอย่างนั้นอย่างนี้ มันเป็นมุมมองของผมคนเดียวนะครับผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมพูดคือสิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่ไม่ได้สิ่งไม่ได้บอกว่าสิ่งที่พูดคือความเป็นจริง ความเป็นจริง หรือสัจธรรมต่างๆหรือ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 ทุกอย่างบนโลกใบนี้ ทุกคนต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองอย่าไปฟังคนอื่นนะครับพูดง่ายทำยากครับ ประมาณนั้นแหละ ก็ จบแล้วสำหรับ My idol จับมือไว้แล้วตายด้วยกัน คำโปรสั้นๆขอจับมือได้ไหมในฐานะทำให้ตาย ก็ได้นะ <laughs> น่ารักไหม <laughs> อ่ะ ก็ ถ้าชอบอ่านแนวเขย่าขวัญสยองขวัญตื่นเต้นหักมุมก็ลองหาหนังสือภาคินัยอ่านดูนะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเล่มนี้นะเล่มอื่นก็หลายๆเล่ม ก็ถือว่าทำออกมาได้สนุกนะครับ เอ่อภาคินัยมีผลงานอยู่ประมาณ ห้าสิบกว่าเรื่องแล้วมั้ง ภาคินัยมีผลงานโอ้โหเป็นหน้าเลยครับนับนับชื่อไม่หวาดไม่ไหวนะครับมีผลงาน ออกเป็นละครทีวีก็มีเป็นหนังก็มีนะครับ น่าจะเขียนบทหนังเร็วๆนี้นะผมอยากอ่านบทหนังฝีมือของภาคินัยอยู่เหมือนกันว่าจะสนุกสนานขนาดไหนนะครับ งานเก่าๆที่เคยอ่านของภาคินัยก็อย่างเช่น นางชฎาเดอะชูรองรองเท้าอาถรรพ์ลิปซ่อนศพโลงมหรสพเคสาเคหาสาบสยองห้องคลอดมรณะกระจกสั่งตาย ฮอนเจ็ดอาถรรพ์เรือนลั่นทมทันเดอร์เธียเตอร์ตีตั๋วไปตาย เรียลิตี้ท้าคนเป็นเห็นคนตายที่ผมชอบที่สุดคือโฮลี่ศพเส้นสานี่โคตรสยองเลยครับ แล้วก็มีอะไรกัน ที่อ่านนะครับอืม ซีรีส์สี่ทิศตายนี่รู้สึกจะเคยอ่านนาง นางครวนกับนางคุกมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับไม่ไม่แน่ใจนะ แล้วก็ซีรีส์ Dead Time เนี่ยได้เคยอ่านไทม์หมุนเวลาตายเคยอ่าน Lost Land เกาะที่ถูกลืม เอ่อแล้วก็ตีตั๋วตายโหงก็อ่านแล้วนะครับส่วน ชุดหลังๆอืมบันลาคุนี่เคยอ่านอยู่นะครับก็ประมาณนี้แหละอ่านเขามาอ่านไปสิบกว่าเรื่องแล้วก็ชอบนะชอบคุณแอม ชอบอ่านสไตล์แกโพสต์ในโซเชียลด้วยนะครับ <laughs> ก็ยอมรับว่าติดตามแล้วก็ชื่นชมอยู่เพราะว่าในฐานะเขาอายุไม่เยอะแต่ว่าสามารถเล่าเรื่องได้สนุกสนานสามารถเขียนตัวหนังสือได้ มีความบันเทิงแล้วก็มีความหักมุมลุ้นระทึกอยู่หลายๆครั้งนะครับ โปรโมทให้ละกันสำหรับ My Idol นะครับ ลองจับมือได้ไหมในฐานะ คนที่ทำให้ตายก็ได้นะขอบคุณครับที่รับฟังสวัสดีครับ